รือร้น บทที่ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ จิ้งจอกสวรรค์ทำอะไรไม่ถูกจิ้งจอกสวรรค์เคลื่อนไหวแปลกๆนั่งลงบนจุดที่เขาคุกเข่าและสร้างรูบาบสีขาวรอบตัวเขา พลังแห่งโชคสีขาวไหลเวียนอยู่บนหางจิ้งจอกซึ่งดูมีเสน่ห์มาก แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆปลายหางสีขาวดั้งเดิมของหางจิ้งจอกจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสดในขณะนี้ และกระแสลมสีขาวจากค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำ หางจิ้งจอกขาวค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเลือดทีละน้อยอย่างช้าๆล้อมรอบด้วยกระแสลมสีดำหางจิ้งจอกก็กางออกและสะดุดไปที่ด้านนกของค์การประชุมของบรรพบุรุษ เฝ้าติดตามดูเพียงว่าถึงแม้เมฆลักทรัพย์บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จะยังไม่ลงมาแต่แผ่ขยายออกไปหลายเท่าตัว ไม่เป็นสีดำอีกต่อไปแต่ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นสีเลือดซึ่งเป็นพลังแห่งความชั่วร้าย โชคมารวมตัวกันในเมฆสายฟ้าที่ใหญ่ที่สุด ภัยพิบัติฟ้าร้องสีเลือดสี่ครั้งควบแน่นอย่างต่อเนื่อง รวมพลกันนั่นแหละคือหายนะแห่งความโชคร้าย แค่คนเดียวก็สามารถทำให้โลกช็อกได้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงว่าตอนนี้มีสี่คน นี่คือหายนะขององค์การลงโทษสีแดงเลือด จิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างหนักแน่น ตามบันทึกโบราณมีจิ้งจอกสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถก้าวข้ามภัยพิบัติได้ เมื่อเขาอยู่ในภัยพิบัติภัยพิบัติจากฟ้าร้องนี้ไม่เพียงมุ่งเป้าไปที่การอยู่เหนือเท่านั้น แต่ยังมุ่งเป้าไปที่โชคของฝ่ายหนึ่งอีกด้วย อยู่หรือจะเป็นความสงบสุขอย่างยิ่ง จิ้งจอกสวรรค์จะมีความสามารถในการไปถึงท้องฟ้าแต่ความหายนะจะไม่ถูกเอาชนะ ไม่เพียงแต่ความหายนะจะอยู่เหนือตัวเขาเองเท่านั้นที่ไม่สามารถอยู่เหนือได้ตลอดไปเนื่องจากการฟันเฟืองของโชคร้าย แต่โชคของสถานที่แห่งนี้ก็จะถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงด้วยเหตุนี้ โชคจะค่อยๆหมดไปและคุณต้องการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ใช้เวลาไม่นานในการรวบรวม จิ้งจอกสวรรค์อธิบายกับจักรพรรดิที่งงงวย เป็นไปได้ไหมว่าคนที่อยู่เหนือหายนะนั้นเป็นเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ของคุณ จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ถามอย่างลึกลับ ไม่ยังมีความเป็นไปได้ที่ภัยพิบัติจากฟ้าร้องนี้จะลดลง นั่นคือบุคคลนี้ผูกโชคของพรรคนี้ไว้กับตัวเอง พยายามใช้โชคเพื่อก้าวข้ามหายนะและภัยพิบัติจากฟ้าร้องจะเปลี่ยนเป็นสิ่งนี้ ชนิดของความหายนะ และโชคของสำนักบรรพบุรุษก็คือการรวมโชคของทวีปนางฟ้าทั้งหมด ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว นั่นคือในขณะนี้เขากำลังประสบภัยพิบัติในส่วนนรก แก่นของโชคผูกมัดตัวเอง และถ้าเขาไม่สามารถทนต่อภัยพิบัติฟ้าร้องได้ โชคของทั้งราชสำนักและแม้แต่แดนสวรรค์ก็จะกระจายไปทั่วทั้งดาวฟ้าหลานบางทีเขาอาจจะไม่ได้ถูกผูกไว้กับโชคมากมาย แต่เขาก็ยังแพ้โชคดีมากและในฐานะเจ้าแห่งโชคข้าก็จะตายเพราะเคราะห์ร้ายด้วย จิ้งจอกสวรรค์ดูสง่างามและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า จักรพรรดิปีศาจทั้งหมดตกตะลึงไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่าการอยู่เหนือของบุคคลลึกลับอาจส่งผลต่อชะตากรรมของทวีปนางฟ้าทั้งหมดได้ เดิมทีตั้งใจจะดูไฟจากอีกฝั่งเท่านั้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับพวกเขา แต่เราทุกคนเป็นจักรพรรดิและไม่สามารถเข้าไปในสวนนรกได้ เราจะช่วยเขาให้รอดจากภัยพิบัติได้อย่างไร จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลถามด้วยความสงสัย ฉันทำได้ฉันมีวิธีลับพิเศษในการเข้าไปพวกคุณกำลังรอฉันอยู่ข้างนอกถ้าคุณเห็นคนนี้ออกมาให้ฆ่าเขาโดยเร็วที่สุดไม่เช่นนั้นมันจะเป็นหายนะสำหรับทั้งทวีปนางฟ้า จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างเคร่งขรึม จักรพรรดิทั้งหมดพยักหน้าและมองไปที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ด้วยกัน ไม่ดีมันอยู่ที่นี่แล้วจิ้งจอกสวรรค์ตะโกนขึ้นทันใดหางจิ้งจอกทั้งเก้าก็หดตัวเข้าด้านใน พลังแห่งโชคสีขาวล้อมรอบจักรพรรดิปีศาจใหญ่แห่งจิ้งจอกสวรรค์และหายตัวไปต่อหน้าจักรพรรดิจากอากาศในครั้งต่อไป สวนนรกถังซาน เมื่อโชคเริ่มควบแน่นถังซานรู้สึกถึงพลังแห่งความหายนะผ่านดวงตาสวรรค์ของเขา แต่เขาไม่สามารถหันหลังกลับได้อีกต่อไป หลังจากกลืนเมล็ดแห่งโชคเข้าไปแล้ว เขาก็ถูกผูกไว้กับโชคของทวีปนางฟ้าทั้งหมดณเวลานี้เขาเป็นชาติของโชคและเขาต้องเผชิญชะตากรรมที่สามารถแข่งขันกับโชคได้ของทั้งทวีปนางฟ้ามีความแข็งแกร่งต่อกันและกัน ดูเหมือนเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้ แต่เนื่องจากมันไม่สามารถทำได้ ดังนั้นเป้าหมายของถังซานจึงสำเร็จ ในช่วงเวลาที่ความทุกข์ยากทั้งสี่แห่งสวรรค์ตกลงมาพร้อมกัน จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็มาถึงทันเวลา เมื่อเขาเห็นภัยพิบัติสีแดงสดสี่ครั้ง เขาก็รีบวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่ลังเล ไม่เห็นถังซานด้านล่างเลยแสดงรอยยิ้มที่มีความสุข ปรบมือปล้นสายฟ้าครั้งแรก หางจิ้งจอกทั้งเก้าของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ขยายออกทันที และราวกับแส้พวกมันถูกดึงเข้าหาภัยพิบัติจากสายฟ้าครั้งแรก แสงสีแดงเลือดสาดไปทั่วร่างของจิ้งจอกสวรรค์ทันที ระดมพลังแห่งโชคของดอกไม้สวรรค์อย่างบ้าคลั่ง ใช้โชคเพื่อป้องกันความโชคร้าย เขาไม่ลังเลเลยที่จะใช้โชคที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์รุ่นแรกแรกสงวนไว้เป็นเวลาหลายพันปี แต่ยังไม่เพียงพอจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กระตุก และขนทุกเส้นบนหางจิ้งจอกระเบิด หางจิ้งจอกสองตัวกลายเป็นสีดำไม่เกรียมแล้ว ร่างกายของ ต้นกำเนิดเพื่อที่จะต้านทานภัยพิบัติฟ้าร้องจิ้งจอกสวรรค์ไม่ลังเลที่จะกินต้นกำเนิดของตัวเองหางจิ้งจอกแต่ละตัวเป็นโชคที่จิ้งจอกสวรรค์สำรองไว้ในระหว่างการฝึกฝนและยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเพาะปลูกของเขาเอง เมื่อหางจิ้งจอกหักก็เป็นเวลาที่สุนัขจิ้งจอกตกลงมาเช่นกัน ภัยพิบัติสายฟ้าอีกสามครั้งตกลงมาจิ้งจอกสวรรค์อยากจะซ่อน แต่ก็สายเกินไปดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงปล่อยให้ภัยพิบัติจากฟ้าร้องทั้งสามนี้กระทบเขาอย่างสมบูรณ์ คราวนี้หางจิ้งจอกเจ็ดหางถูกตัดออกกลายเป็นเถ้าลอยร่างของจิ้งจอกสวรรค์ร่วงหล่นเหมือนใบไม้ร่วง หางจิ้งจอกที่เหลือยังคงพยายามรักษาสมดุลในอากาศ แต่ก็ไม่เป็นผล ถังซานลุกขึ้นจับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่กำลังจะตายกลางอากาศแล้ววางเขาลงบนเกสรดอกไม้แห่งสวรรค์ พระองค์ทรงนำเมล็ดบัวออกแล้วใส่กลับเข้าไปในที่เดิม ทันใดนั้นดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ก็หยุดแกว่งและทุกอย่างก็สงบ จิ้งจอกสวรรค์พ่นเลือดออกมาเต็มปาก ลืมตาไม่ขึ้นและมองไปที่บุคคลที่จับเขาไว้ ตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบห้าคือเธอนั่นเอง มัน เป็นคุณ เป็นคุณ อาการไอ เลือดสีขาวน้ำนมไหลออกจากปากของจิ้งจอกสวรรค์และไหลไปยังเกสรตัวผู้สีทองซึ่งเมล็ดบัวสีทองดูดซับในพริบตาและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ถังซานมองไปที่จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ผู้ซึ่งเคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของดาวฟ้าหลันด้วยท่าทางสงสาร แต่ตอนนี้เขาเป็นเหมือนสุนัขจิ้งจอกที่เสียชีวิต ฉายรัศมีที่ไม่เกรียมทำให้ไม่สามารถมองตรงไปที่เขาโดยตรง ใครจะคิดว่าจิ้งจอกที่ไม่เกรียมเช่นนี้เคยเรียกลมและเรียกฝนว่ากล่าวโทษโลก ใช่ฉันเป็นมนุษย์เวลาของคุณหมดลงแล้วฉันรู้สึกได้ว่าแก่นแท้ของคุณสลายไป ลัทธิเต่าของคุณหายไปและตอนนี้ก็เป็นเพียงการหวนคืนสู่แสงสว่าง คุณมีอะไรจะพูดอีกไหมฉันสามารถถ่ายทอดในนามท่านไปยังตระกูลของท่านได้ คุณคือคุณคือในเวลานี้ทุกครั้งที่จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ถ่มน้ำลายออกมา เลือดจะไหลออกจากปากของเขามือที่สั่นเทาของเขาแน่นจับแขนถังซานแน่นเขาจ้องไปที่ใบหน้าที่เป็นกลางและสงบของถังซานไม่เต็มใจ ใช่ฉันชื่อชูร่า ถังซานถอนหายใจและตอบอย่างช่วยไม่ได้ ฉันรู้ฉันรู้คุณคือจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์หลับตาลงด้วยความเจ็บปวดใช่เขาเดาไว้แล้วว่าบางทีชูร่าอาจยังมีชีวิตอยู่ ว่าชูร่าอาจเป็นชูร่าในตำนานบางที แต่ในเวลานี้มันก็สายเกินไปแล้ว และความเป็นไปได้ไม่รู้จบก็ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปสำหรับเขา มันไม่มีความหมายชีวิตของเขาเป็นเวลาหลายพันปีกำลังจะสิ้นสุดลงในเวลานี้ และเขากำลังจะเข้าสู่การตัดสินขั้นสุดท้ายของเขา จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ค่อยๆหลับตาลง น้ำตาก็ไหลออกมาจากหางตาไม่มีใครรู้ว่าเขาเรียนรู้อะไรในนาทีสุดท้ายของชีวิต เขาเสียใจอะไรและอะไรที่เขาไม่ยอมยอมแพ้ ในการรับรู้ของถังซานหัวใจที่เต้นแรงก็หยุดลงอย่างช้าๆในที่สุดก็เงียบร่างกายของจิ้งจอกสวรรค์ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นร่างของจิ้งจอกสวรรค์อายุน้อย ชีวิตก็เหมือนความตายความตายก็คือชีวิตและเขาเปลี่ยนกลับไปเป็นรูปลักษณ์เมื่อเขาเกิด จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จำกัด ถังซานสังเกตว่าแม้ว่าจิ้งจอกสวรรค์จะตายไปแล้ว แต่อุ้งเท้าเล็กๆของมันกลับถูกยึดไว้แน่นและไม่ยอมปล่อย ด้วยความอยากรู้อยากเห็นถังซานได้เปิดกรงเล็บและในทันทีถังซานก็ตกใจและก้าวถอยหลังไปหลายก้าวด้วยความกลัวบนใบหน้าของเขา เขาผู้สงบนิ่งอยู่เสมอเป็นสิ่งที่ทำให้เขาตกใจได้มากขนาดนี้ นี่คือคำสาปแห่งโชคชะตา ถังซานกรีดร้องอย่างงอดไม่ได้ใช่ในใจกลางกรงเล็บของจิ้งจอกสวรรค์มีตราเลือดเล็กๆซึ่งเป็นหนึ่งในความสามารถที่ต้องห้ามที่สุดของจิ้งจอกสวรรค์สามารถใช้โชคเพื่อสาปแช่งเผ่าพันธุ์เพื่อให้โชคไม่สนับสนุนเผ่าพันธุ์นี้อีกต่อไป แม้ว่าจิ้งจอกสวรรค์ที่กำลังจะตายจะไม่สามารถแสดงความสามารถนี้ได้อย่างเต็มที่อีกต่อไป แต่ก็ยังเป็นจิ้งจอกสวรรค์ในระดับของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ และไม่สามารถประเมินได้เมื่อถูกแสดง และเป้าหมายขององค์การสาปแช่งของมันคือมนุษย์ ถังซานไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป สิ่งที่เขาต้องทำมากที่สุดตอนนี้คือให้ออกจากที่นี่โดยเร็ว ถ้าจิ้งจอกสวรรค์สามารถเข้าไปในสวนนรกได้ หมายความว่าจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆอาจไม่สามารถเข้าไปได้หากคุณถูกจักรพรรดิอสูรรายล้อมที่นี่ แสดงว่าคุณตายแล้วจริงๆ เขารับตรีศูลสมุทรสาครซึ่งหรี่ลงแล้ว และกระตุ้นพลังศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรอย่างไม่เต็มใจที่เขาเพิ่งได้รับมาเพื่อพยายามผ่านแนวกั้นดาวและกลับไปยังระนาบหลักของฟ้าหลัน หลังจากผ่านระดับเทพแล้วสวนนรกเองก็พยายามผลักเขาออกจากดาวดวงนี้และเขาก็ไม่ได้สิ่งที่ต้องการเลย เขาจึงรีบเปิดช่องอวกาศอย่างรวดเร็วและเดินทางกลับขึ้นไปบนท้องฟ้าเบื้องบน ลานบ้านของบรรพบุรุษ แต่ทันทีที่เขาเดินทางกลับเขารู้สึกว่าเขาถูกประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์มากมายท่วมท้นในวันเดียวกัน โดยในจำนวนนี้มีประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ทั้งแปดที่ครอบงำมากที่สุด และนั่นคือผู้ที่รออยู่ที่นี่เป็นเวลานาน จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งแปดองค์พร้อมที่จะจับหรือทำลายเขา และไม่มีทางเลือกที่สาม คุณเป็นมนุษย์หรือเปล่า จักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ขยี้ตาราวกับว่าเขาต้องการเห็นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นมนุษย์ที่สามารถก่อให้เกิดภัยพิบัติดังกล่าวและทำให้ราชสำนักของบรรพบุรุษสั่นสะเทือนได้ ใต้ชูราเทพแห่งท้องทะเล ถังซานตอบตรีศูลในมือม้วนขึ้นเป็นพันชั้นของเมฆและตราของเทพสมุทรสีทองบนหน้าผากของเขาเป็นแสงระยิบระยับ ความรู้สึกแผ่ไปทั่วร่างกายและพลังศักดิ์สิทธิ์รอบเส้นเมริเดียนของทั้งร่างกาย ในภวังค์ดูเหมือนว่าเขาจะย้อนเวลากลับไปตอนที่เขายังอยู่ในทวีปโต้หลัวเขาเพิ่งกลายเป็นนึกสมุทรและเขาได้ปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาโดยปราศจากความรอบคอบเหมือนตอนนี้และได้ปลดปล่อยพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ นกกระเรียนเหลืองไม่มีวันหวนคืน เมฆขาวจะว่างเปล่านับพันปี เช่นเดียวกับการร้องเพลงในที่สุดถังซานก็มีความสามารถในการปลดปล่อยทักษะนี้ที่เขาไม่สามารถแสดงความรักได้มากกว่านี้ เมฆสีทองขนาดมหึมากลิ้งไปมาในพื้นที่และพุ่งเข้าหาจักรพรรดิอสูรทั้งแปดอย่างท่วมท้น ฟังให้ดีเสียงคลื่นปั่นป่วนดูเหมือนจะดังในเมฆสีทองและหมอก ด้วยพลังธรรมชาติของโลกเพื่อให้จักรพรรดิอสูรต้องเผชิญกับมันอย่างจริงจัง เมื่อจักรพรรดิอสูรทั้งแปดทุบเมฆและหมอกต่อหน้าพวกเขาทีละคนถังซานก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เมฆและหมอกยังมีพลังแห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ปิดกั้นการรับรู้ทั้งหมดและไม่มีจักรพรรดิปีศาจคนใดสามารถตรวจพบได้ เขาเป็นมนุษย์จริงๆหรือ จักรพรรดิปีศาจแมมมอธดูตกใจ ทำไมเขาถึงหายตัวไป เขาหนีไปแล้วอย่าไล่ตามเขาเลย จักรพรรดิปีศาจแยกนภามีสีหน้ามืดมน พึ่งชูรา